สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับเทศบาลตลาดแกอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าเทศบาลเลยครับตอนนี้ถนนมิตรภาพ อันนี้โรงเรียนเทศบาลตลาดแคอนุบาลอันนี้ก็ รุ่งฟ้ากฤษดา หนุ่นดำดงครับ เสียงกังวานหวานแววคือนี่ <laughs> เสียงไม่ดีครับนี่รู้เลยตัวเสือครับ ปูก็แล้วครับเต็มเพื่อนมีเจ้าภาพเขาเอา ตัวฝนฟ้าตกคงไม่ตกครับวันนี้แดดร้อนจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูครับคืนนี้11 กันยายน 68วันนี้พฤหัสนะครับกำลัง FC ครับมานั่งกันเต็มเลยครับเดี๋ยวไปดูเขาขายกับข้าวกับน้ำมาเต็มเลยครับอยู่ที่ หน้าสำนักงานเทศบาลตลาดแคตำบลธรรมศาสตร์อำเภอ โนนสูงโคราชเองครับ ตอนนี้ประมาณ 3:30 ครับ 15:30 ครับไปเดี๋ยวดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ทยอยมาแล้วครับทยอยมา จองแล้วครับจองแล้วจากชลบุรีครับของแท้ จองแล้ว โอ้ FC มากนะครับ ครับกฤษดารุ่งฟ้าครับ นี่ก็กับข้าวกับน้ำมาหาซื้อนะครับขายเริ่มมีของมีขายแล้วครับ ครับ อันนี้ก็มาแล้วครับมาซื้อมาหากันเด้อครับ
มากันเยอะๆนะคะ
โฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
มากันเยอะๆเกี๊ยวต้มก็มีค่ะกุ้ยช่ายทอดก็มีนะจ๊ะ
อ๋อมาคนไหนมากันไหนหน่อยเนี่ยอยู่แถวไหนครับขายอะไรครับ
อันนี้ขายยำเสียบไม้ค่ะ
ยำเสียบไม้โอเคครับร่ำรวยเด้อครับเดี๋ยว
ใช่ ยำเสียบไม้นะคะ
คนตึมแน่ <laughs> คนตึมแน่ครับ อันนี้ก็ อะไรทั้งฮูลูครับ กล้วยครับ อันนี้ก็ โอ้เฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟราย สวัสดีครับ โอ้ไก่เขยา มาไก่ อันนี้ก็ขายน้ำประเภทลูกชิ้นมีของเครื่องเล่นนิดหน่อยนะครับ โอ้น่ากินจังเลย น่ากินมาก ครับอันนี้ก็สตรอเบอรี่ขายอะไรครับเนี่ย
ขนมเบื้องค่ะ
แพนเค้กเบื้องเนี่ยโอเคครับคงจะม้วนนะคนหลายวันนี้ครับ อันนี้ขายลูกชิ้น ครับร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยนะครับ
จ้าเลยค่ะ
จานครับ
คนคุ้นเคย
คุณเคยจริงๆอาจารย์
ทำไมเธอรอจังล่ะ
เดี๋ยวงานต้นสูงเดี๋ยวจะ
จ้า
งานวันสูงเสาร์อาทิตย์ได้อาจารย์ไปถ่ายนะ
ก็ไหน
เสาร์อาทิตย์ถนนคนเดินน่ะ
อ๋อ ขโมยนะเนี่ย
ครับ
อ๋อขายได้ในลูก
ขายอยู่ข้างบน
โอเคครับลูก
ขอบคุณครับ
ครับ น้องเด้หมึกย่าง
อยู่กับยายดีกว่ามา ช่วยยายขายของดีกว่า
อันนี้ขายแมลงครับ แมลงทอดครับเต็มเลยครับมาซื้อมาหานะคืนนี้ครับ โอ้ครับเยอะแยะเลยครับหลายแมลงครับ ขายอะไรน้อเนี่ย
ขายข้าวเกรียบเห็ดหอมจ้า
โอ้คนสวยขายอันนี้เขาเรียกอะไรข้าวอะไร
ข้าวเกรียบเห็ดหอมจ้าชิมเลย
ข้าวเกรียบอร่อยไหม
อร่อยมากมาแวะร้านนี้นะคะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ
ของแท้ของแท้ของแท้ จะพอขายนี่ คนมาทั่วฟ้าเมืองดิน <laughs> ตรงนี้ขายอะไรครับ
ขายแมงทอด
แมง
แมงทอดชนกัน38เจ้าเลย
ไม่เป็นไรหรอก ไงก็หมดพอนี่คนหลาย <laughs> อันหนึ่งก็ตรงก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยครับครับ <laughs> นี่ลูกชิ้นเด้อครับ อันนี้น้ำไข่เต้าไข่เต้าโอเคครับ คงทอดไม่ทันหรอกคนหลายครับวันนี้ ทอดได้เลยเด้อ <laughs> อันหนึ่งอะไรเนาะอ๋อหมูกระทะ ครับ นี่ครับ ของกินครับ ไส้กรอกครับ อันนี้ปลาระเบิดลูกชิ้นละ
ปลาระเบิดค่ะ
ครับมาซื้อมาหาด้วยครับเย็นนี่ไม่พอขายแล้วคนหลาย <laughs> ครับ ครับโอ้อันนี้อะไรก็อะไรชุบใช่ไหมชื่อถังฮูลู่ชื่อจีนเนอะ ไม่พอขายแล้วนี่ครับครับ คนมามากเลยครับโอเคครับร่ำรวยเด้ออันนี้ไอครับเนี่ย
ปุ้มปุ้ยลูกชิ้นหม้อไฟจ้า
ปุ้มปุ้ยลูกชิ้นหม้อไฟหนึ่งเนี่ย หนึ่งเนี่ย ทอดโอเคครับขอบคุณนะครับนู่นครับเขากำนำแต่โอ้เยอะแยะครับหลายเจ้าครับมาซื้อมาหากันเด้อครับ ครับประมาณนี้แหละครับนะครับเด้อครับมาอุดหนุนกันพี่น้องมันเองเศรษฐกิจได้กระจายครับตัวบ้านสวัสดีครับสวัสดีพี่ทักชายครับฮู้ฮู้ เดือนกันยายน68ครับ คืนนี้อย่าลืมนะพลาดรุ่งฟ้ากฤษฎานุ่นดำดงครับ